เดี๋ยว
มาพี่น้อง
นี่ก็
กินข้าวซอยจุมื้อนี้ จุก้อย เนื้อสดๆ
เอาใจคนกินสุก
ไม่
ผมแต่ว่าแจ่ว
คมมาดอก คนที่ด่าแม่เทใส่ประธานคน แค่ถึงสิมานั่งถือก็พอมึง น้ำมาปีนี้ที่เจ้าเนี่ย เออ
โอ้ย มามา
แต่บ่เห็นกับเขาวปานใดอ่ะสร้างเถอะพี่น้อง มา ให้ตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวตื่นเช้า
แม่ครัวอาจจะเป็นวิน
หลังไหนงัว
นกกาจูแบบแดงๆบ่หากิน
เป็นหยัง ดูอะไร
มือสด
เอาแบบซุกเลย
เจียวหวาน
หืม
โอ้ผมมันหวานเลย ผักสะระแหน่
พาคิดเดียวก็ให้ซุก บ่กล้ากินแบบสดๆคือเพิ่นพี่น้องเด้อ เอาใจคนกินสุก
เอากรอบดีเลย ซอยอยู่บ้าน
สวยมันจึกอ่ะ
จะมาขี้มันหลุดมา
พอ
เดี๋ยวผม
มา ว้าว ท่านพ่อใหญ่นั้นมาจำไปเอาแต่ต้นหอมเฮาขาดต้นหอม มื้ออื่นนะว่ากับข้าวมื้ออื่น สิป่นปลา ลวกผัก
อันบุญกินดิบเนาะ
<coughs> หืม
กินสดบ่ได้
บ่เคยกินแดงๆเนาะจ้ะ
กินบ่ได้กินสด พวกสำลักอันน่ะ
น้องเขาไม่ดี น้องเป็นฉันหน่อยแล้ว สวยเลยมันมีหาทำเหตุกับเขาฮะ ไม่อยากมา
แต่จะเบิ่งได้
อืม
ใส่งานจะเป็นงาน ไม่ได้เป็นอย่างเดียวว่า
งานทำบ่ได้ไม่งานงานมันก็ได้หน่อยหรอกต้องตาต้องตา
เอาใจกัน
เพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่เห็นกับข้าว ซอยจุแบบสุก บ่เห็นอาจารย์บุญปวงเด้อ
ต้องกินมา
เพิ่นบ่กินเนื้อ อาจารย์ของบุญดวงอ่ะ
เขามีกินมีผัก
เพิ่นถือศีลกินเจ
แต่ก่อนกินอยู่ กินไม่ได้
ใช่บ่
จงไว้อยู่
อ๋อจังไหนไว้หยัง
อืม
โอ้
ปากนี่ติบ่ปากบ่ติงนี่กินซี้นนะบ่เอิ้นเด้อจักคัก
ย
อืม แต่คืนนี่เอิ้นจังกำลังสินอน
ตอนกินนี่เงียบกิ๊บบ่ติ
อืม ยามสินอนนี่เอิ้นอยู่หั่น
ทำบ่กินผัก ผักอันนี้แม่กินอยู่มันแซ่บ เพิ่นบ่จักกินผัก อร่อย
จำมันจะสั้นกว่าเตรียมมันจะคืออะไรเนาะ สั้นกว่า อาบทำอะไรเลย ปั่นกันดุมๆนะสมชื่อฝ่ายกูจะ
ยายแล้วมากินนั่นน่ะ
หืม
แม่ ที่เราบ่เฮ็ดก้อยเลย
ใช่ไหม
เฮ็ดแบบนี้จะต้มขึ้นให้น้ำซุปขึ้นแล้วก็เฮ็ดแจ่ว ลวกจ้ะ ก้อยมากก็มีคนกินนะ
เอาก้อยยังไม่ใช่ก้อยอะไร
อืม
เห็นอยู่บ่ล่ะ
ถึงทำเห็น ถึง มันบ่ได้แซงบ่ได้บ่ฮะพี่น้อง เบิ่ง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 
ลมพัดวีวี
ลมคือลมหนาวนี่
นั่นน่ะ
เอ้า
ลูกไปสู่
คือเบิดฝนนี่ที่ลมบีวีโน่นหนาวบัดเด้อก็จะตกก็ตกบัดนี้ ร่างกายเฮาก็ปรับบ่ทันเป็นหวัดนี่นะ เปิดมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
แต่เครื่องใน
อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง
เป็นเครื่องทำนี่แหละพี่น้อง
ฝาก
ครับ